เต็มแล้วครับ35เกาะโบ ลากอ้อยพัน2 ตัน พร้อมปุ๋ย2 กระสอบ นี่ครับมาเล่นตมมาเอาอ้อยพัน มันลมครับก็เลยขนลงไว้ตั้งแต่วันนะครับผม นี่ก็เลยมาเก็บตัวครับเอาแดงหน่อยลงมา เบิ่งที่ล่ะเละบ่เละนะครับผม แล้วเบิ่งกันไว้ขึ้นได้บ่ <laughs> อ้อยพันกล่องนี่ครับมันลมอยู่นั่นก็เลยขนลงไปหันเนาะ นะครับแล้วถอยปักแดงหน่อยลงมาใส่เอาตรงนี้เป็นดินแก่นนะครับวันนี้ฝนตกใส่บัตรเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งกันว่าจะขึ้นได้บ่ ไอ้ฝากกล้องนะครับ จับกล้องให้ยักเข้านะ โซ่พาวเวอร์แดงหน่อย35เกาะโบด้วยนี่ เป็นไดที่ขึ้นได้บ่ ลากอ้อย2 ตัน คิดว่าบ่ลมคิดว่าฟรี <laughs> ขึ้นบ่ได้หารถมาลากกันตัวเนาะ <laughs> นี่ อ้อยพัน2 ตัน พร้อมปุ๋ย2 กระสอบ นะครับบ่สั้นปานใด เดี๋ยวมาเบิ่งกันอันนี้ใส่ให้หนักหนาหน่อยนึงนะครับให้น้ำหนักมันกดดักรถไถลงนิดหน่อย พอให้มันฟรีหน่อย จับกล้องให้หน่อย ลองเบิ่งดูนี่ ฝนตก จากหนาวๆเนี่ยเครื่องฮ้อนเลย ไป เอาแม่นๆเด้อ เฮ็ด
อ๋อ
โซ่พาวเวอร์เบิ่งนี่ จะว่าขึ้นได้เปล่า
ได้
เบิ่งกล้องให้น้ำแน่น่ะ
<laughs> มาทำกันมาขึ้นไปมันสิแย่อยู่
อวยเทตรงๆเด้อ
ไปนำบ่มันบ่ ไปวัดได้หินกับ บ่ โอ้ลืมจับวะ <laughs> จับไว้อยู่นะแต่ว่าลืม น้ำรถ โอ้
เพื่อนดีขนาดเลย ไป แดงน้อยโซ่โหดครับ เมื่อกี้ใช้2-1 2-1มันขึ้นเสย คันแม่นบ่ขึ้นไว้อัด2-2นะครับเพิ่มรอบให้มันเร็วยักหน่อย กาวานเบิร์นยางขึ้นเลยนะครับ แล้ว2-1ขึ้นสบายเลย เป็นไอ้เฮียไว้ เริ่มยังบ่ล่ะ เบิดแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วครับแปลงนี่อ้อยต่อกำลังงามๆเลยเอาคนมาสับเงาหญ้าออกเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอนายแพทย์มาฉีดยาฆ่าหญ้าคุ้มหญ้าจบปล่อยเลยนะครับผมใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วแปลงนี่ โอเคเดี๋ยวเข้าบ้านกัน ตอนนี้ก็5 โมง กว่าแล้วครับ ได้เวลาเลิกงานละ ครับ ไป กด2เท่ากันครับ โอ้ย ไอ้ เริ่มเกือบว่ะ <laughs> เริ่มเกือบว่ะ แล้วกลับไปเอาเกือบไหม ตอนเกือบเปียกไว้ว่างั้นเรียบเกือบไปได้ไหม โอ้เสียฟอร์มเบิดเลย กระบะเพิ่นไปได้บ่แล้วเนี่ย ได้หรอวะ ลืมรองเท้า เดี๋ยวถอยกลับไปเอารองเท้าไหม ครับ ไปจอดไว้ในขี้ตม ดาวมาเมื่อวานน่ะ ลืมอีกแล้ว ฮะ รถไฟไปด้วย ทันยัง ถอยไปเลย ถ้าเดินหน้ายังเดินหน้ามาได้ไหม ล็อกลูกแล้วครับไปแล้ว ล็อกลูกแล้ว ลืมได้ไงถุงมือก็ลืมเลยครับ ลืมรองเท้าถุงมือ ดาวถุงมือนี่ดาวมาเมื่อเช้านี่ <laughs> แต่ว่ารองเท้าดาวมาเมื่อวาน ลืมไปซะแล้ว แม่หูแม่ด้าได้ครับเนี่ย โอ้ย หัวม้วนส้นหัวไปเสร็จแล้วครับ ฮ้อนฮ้อน ไปเข้าบ้านกัน มื้ออื่นคิดว่าน่าจะ โนโปรแกรมนะครับเพราะว่าฝนตกหนักแล้วไปปลูกก็ไม่ได้ไปซ้ำก็ไม่ได้ไปหาไถนอกไถหน้าปั้นหน้าก็ไม่ได้ นอนเว้นทันตัว ฮะ ฝากครับ ไฟคืองามเลยวะแดงน้อย เดี๋ยวปีหน้าใส่ตู้แล้วครับ ติดตู้แอร์นะครับคันนี้ ก็ได้ขับเย็นๆครับ ยามฝนตกก็ค่อยดีไม่ได้เปียก ได้ นี่ครับมาฮอดพี่เด้อครับบอย กำลังขึ้นงามเลย ตันละ2,000นี่ได้ตู้เลย <laughs> เดี๋ยวไว้ไปปลูกกันเดี๋ยวพบกันคลิปไหนที่หน้าครับสวัสดีครับ ว่าไว้พันตา มันรวมออกไปว่าเวิร์ดเมื่อนั้นอ่ะครับ